過嚟，
ฮัลโหล
坐低，過嚟坐低先，坐低，坐低，係啦，好啦好啦，好啦。
อ่าโกโก้ ข้าวขยะไปไหนล่ะฮะ
ทิ้งขยะ
เอาข้าวขยะไปทิ้งเหรอ ออกกำลังกายออกกำลังกายมีลิงตัวหนึ่งกำลังออกกำลังกายออกกำลังกายออกไม่สนใครออกไม่สนใคร
都係都係女仔㗎。
我工人姐姐有兩個仔，
女。
你工人姐姐有兩個女仔。
一個男仔跟住兩個女仔。
ส้มตำไหม ถามเพื่อนเคยกินส้มตำไหมรู้จักส้มตำไหม
但係仲爭一個禮拜。
我嫲試過咳咗一個月，一個月仲。
เพื่อนเคยกินผัดกะเพราไฟไหม้หม้อไหม